สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและในตอนนี้คุณก็อยู่กันในเกม World of Tank blitz Season 3 นะฮะแหมเราไม่ได้ถ่ายคลิปกันนานซะเหลือเกินนะฮะติดที่ว่าผมติดเกมอื่นด้วยนะฮะแล้วก็แหมไม่เวลาจริงๆครับผมนะวันหยุดสัปดาห์ละ1วันเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็เล่นเกมอื่นอีกด้วยนะฮะสรุปแล้วตอนนี้คือผมเล่น2เกมนั่นเองนะโอเคกลับเข้าเรื่องเลยด้วยกันนะซึ่งเกมนี้นะผมก็จะพูดถึงเกี่ยวกับกรณีศึกษานั่นเองนะฮะซึ่งคนนี้เขาบ่นว่าเขายังไม่โดนเจอ spot ก่อนอื่นเลยนะอย่างแรกเลยเนี่ยผมขออธิบายก่อนนะฮะว่าเวลาเราโดน spot นะฮะมันจะมีเวลาอยู่ประมาณ 3-5 วินะฮะหลอดไฟถึงจะขึ้นมานะผมเราถึงจะรู้ตัวว่าเราโดน spot นะฮะโอเคนะเข้าใจนะประมาณ 3-5 วิเนี่ยแหละผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามัน3วิหรือ5วิที่แน่ๆคือไม่มากกว่า5ไม่ต่ำกว่า3ประมาณนั้นแหละนะฮะ ซึ่งผมก็จัดไปฮะแล้วก็ combo กับ Smasher นะฮะเรียบร้อยครับผมจัดไปฮะน่ะเนาะแล้วก็มีการโต้วาทีกันด้วย skill ปากกันเล็กน้อยนะฮะเนี่ยคอมเมนต์มาแล้วฮะซึ่งเขาบอกว่าเอ้ยฉันไม่ได้โดน spot นี่เฮ้ยอะไรวะเบอร์ฮะเบอร์ <laughs> เบอร์ก็คือแบบว่าคำแบบว่าล้อเลียนนะแล้วก็คนนี้ผมไปเช็คดูแล้วคนไทยด้วยฮะหาว่าเราโปรหาว่าเรา hack ไม่ครับผม footwork คุณไม่ดีเองครับผมแล้วก็พูเดลคุณโดนคุณ footwork ไม่ดีฮะเดี๋ยวผมย้อนไปดูนะฮะน่าจะประมาณ30วิป่ะโอเคเดี๋ยวผมย้อนไปดูฮะแม่ เหนื่อยเหลือเกินฮะแม่กว่าจะมาถึงนี้ใช้เวลาตั้ง3นาทีโอ้โหให้ตายเหอะโอเคนะเราถึงจุดนี้แล้วนะผมจุดที่พูเดลเขาได้ทำการเสียชีวิตนั่นเองนะผมต้องเรียกว่าเสียชีวิตด้วยแหละนะฮะเดี๋ยวผมไปมุมสูงกว่านี้หน่อยนะจะได้แบบว่าจะได้รู้ว่าเขาพลาดตรงไหนนั่นเองนะฮะโอเคนะโอเคกดเริ่มเลยครับผม ตอนนี้ก็รอฮะรออย่างเดียวนี่ไงชัดเจนฮะ ชัดเลยเห็นไหมครับผม เนี่ย เขาไม่เรียกว่าคุณล้ำเส้นเกินไปนะฮะก็คือมันมีเพื่อนเราอยู่พุ่มไม้ฝั่งนู้นใช่ไหมล่ะแล้วก็ นี่เลยฮะเนี่ยเขาโอ้โหแทบจะชิดแทบจะออกก็เรียกได้ว่ามันมีเสี้ยวหนึ่งที่เขาออกไปจากพุ่มไม้ตรงนี้อยู่แล้วนะฮะผมว่านะ คุณ spot ไม่เป็นอะพูเดลนะครับผม ผมไม่ได้โปรแล้วก็คุณก็โดน spot ชัดเจนนะครับคือเพื่อนเรา spot ให้นั่นเองนะครับผมเวลาเราจะมา spot นะเวลาเราจะใช้พุ่มไม้เนี่ยคือเราต้องอย่าล้ำเส้นพุ่มไม้นะแต่ผมว่า มันอธิบายมันชัดเจนเดี๋ยวผมย้ายภาพนี้ไปที่ Photoshop นะครับผมซึ่งเส้นตรงนี้เนี่ยคือมันคือเส้นที่ปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับผมคือเส้นด้านนอกนั่นเองนะฮะก็คือถ้าเราจะ ใช้พุ่มไม้ให้เป็นประโยชน์ดึงประสิทธิภาพให้มากที่สุดก็คือเราอย่าเข้าไปในพุ่มไม้นั่นเองฮะ เราต้องอยู่เส้นด้านนอกของพุ่มไม้นะครับผมจากนั้นก็ไปฮะเรียบร้อยอย่างที่เห็นเลยครับผม <laughs> อย่างที่เห็นเลยนะฮะเรียบร้อยแล้วก็มาบ่นอีกทีหลังเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยทำไมฉันโดนยิงทำไมฉันตายทั้งที่หลอดไฟก็ยังไม่ขึ้นก็คุณโดน spot ไปแล้วนะประมาณ 3-5 วินะหลอดไฟมันถึงจะขึ้นโอเคเข้าใจไหม แหมเรื่องพื้นฐานนี่โอ้โหแหมทุกคนครับนี่แหละครับการศึกษานี่จำเป็นจริงๆนะผมย้ำนะครับผมว่าการศึกษายังสำคัญอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็พื้นฐานนะคุณควรมีพื้นฐานนะให้แน่นมากที่สุดเลยนะผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสอนพื้นฐานเลยนะว่าเกมนี้ระบบเกมนี้มันเป็นยังไงนะเราพื้นฐานอะไรบ้างที่เราต้องควรรู้เอาไว้เลยนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีนะผมซึ่งเกมนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็ชนะนะผมก็ชนะไปตามระเบียบนะ หรือว่ามีใครจะดูหรือเปล่าผมว่าคงไม่ต้องหรอกมั้งก็มีแต่พวกบ่นๆบ่นนู่นบ่นนั่นบ่นนี่แค่นี้เองฮะ ไม่มีอะไรมากโอเคสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะแต่ว่าเป็นคลิปที่มีความรู้มากเลยนะเรียกได้ว่าคุณควรต้องศึกษานะเป็นกรณีศึกษาไว้เลยนะผมขอย้ำอีกทีนะผมการศึกษายังจำเป็นอยู่นะฮะแล้วก็เรื่องความรู้พื้นฐานของเกมนี้ก็ยังจำเป็นนะซึ่งคนส่วนใหญ่ก็กดข้ามฮะข้ามไปรีบอยากเล่นแล้วอยากลงสนามรบเร็วๆแล้วว่าเฮ้ยข้ามพื้นฐานไปฮะแค่ยิงยังไงบังคับยังไงก็เรียบร้อยฮะไม่รู้พื้นฐานของเกมก็เรียบร้อยฮะ เป็นภาระของเพื่อนอีกนะครับผมให้ตายเหอะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมหากใครชอบกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผม